ครับสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับจะเป็นรถขุดของ Cat 303 SR นะครับผมพวกผมบริษัท CNP Tractor จำกัดเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNP Tractor เราก่อนนะครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ทางบริษัท CNP Tractor เรานะครับ ก็ยังมีรถขุดอีกจำนวน100กว่าคันทีเดียวเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับจะเป็นรถขุดของ Cat 303 SR นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นแทร็กเหล็กนะครับมีใบมีดดันนะครับผมบุ้งกีสวยๆเลยนะครับ และสำหรับคันนี้ เครื่องจะเป็นเครื่องของมิตซูนะครับผม นี่นะครับผมมิตซู3สูบเครื่องสภาพแห้งๆสวยๆเลยนะครับ ปั๊มก็แห้งๆเลยนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNP Tractor เราได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เสริมชินเปลี่ยนบูชสลักนู่นนี่นั่นนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวล้างถังเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกนะครับ ครับผมและพิเศษเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็นบูมสไลด์แบบพิเศษนะครับสามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยนะครับ แล้วก็เฟรมสวยๆแท็กยังสวยๆอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ก็จะเป็นปั๊มนิ้ว control น้ำมันแล้วนะครับ control สั้นด้านข้างนะครับผม Cat ก็จะเป็น control ด้านข้างนะครับผม303 SR นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมก็จะเป็น control น้ำมันด้านข้างแล้วนะครับ แล้วก็ เหล็ก ความพิเศษของ Cat ก็คือเหล็กมันจะแข็งแรงกว่าของญี่ปุ่นนะครับผม เหล็กหนาตึกเลย แล้วก็จะมีตัวคล้องให้ด้วยนะครับ ตัวคล้องแบบ 360 องศานะครับ นี่ตัวนี้หมุน 360 องศานะครับบุ้งกีก็จะเป็น ของ Cat เขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมเขาจะอันนี้พัดไว้ มันจะเป็นแบรนด์เขาตีตามให้เลยนะครับผมแคทดีนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาฟังราคาคันนี้กันเลยนะครับครับผมสำหรับ Cat 303 SR นะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็น Cat รุ่นใหม่แล้วนะครับผม control ด้านข้างนะครับผมแท็กเหล็กสวยนะครับผมใบมีดดันสวยๆบุ้งกีสวยๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับ สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNP Tractor เรานะครับ ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 23 นะครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมรถทางบริษัท CNP Tractor เรายังมีรถขุดอีก100กว่าคันนะครับ และพิเศษเลยครับสำหรับของแถมก็ยังมี เครื่องสูบน้ำเครื่องตบดิน เครื่องปั่นไฟ เครื่องกวนดินด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีจักรยานญี่ปุ่นนะครับของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผมอะไรเสือภูเขาอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็จะมีชุดประแจ ซ่อมบำรุงให้หนึ่งชุด แล้วก็กระบอกอัดจระบีนะครับผม เนี่ยผมให้ทุกคันเลย และสำหรับ พวกเครื่องปั่นไฟเครื่องตบดินพวกเนี้ยผมเลือกให้เลือกได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ ครับผมนึกถึง แม็คโครเล็กนึกถึง CNP Tractor นะครับ